สำหรับจังหวัดสตูลนะครับ ทุกหน่วยออกเสียงประชามติเนี่ยก็เปิดดำเนินการเรียบร้อยดีนะครับเมื่อคืนผมตระเวนดูเรื่องของการทำผิดกฎหมายเรื่องห้ามจำหน่ายจ่ายแจกก็ไม่มีนะเรื่องของสุราไม่มีนะครับเช้านี้ก็เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ยังห่วงนิดนึงจะเป็นหน่วยที่ห่างไกลอยู่บนเกาะเนี่ยไม่ไม่ทราบเรื่องฝนฟ้าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็หวังว่าจะไม่ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับก็เคยชินอยู่แล้วกับ การเลือกตั้งหลายๆครั้งนะครับก็กฎข้อห้ามต่างๆก็ก็ปฏิบัติกันถูกต้องดี จนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานเรื่อง ความบกพร่องในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับก็ เท่าที่ตระเวนดูโดยเฉพาะ หน่วยรอบนอกเนี่ยพี่น้องก็ตื่นตัวเป็นอย่างดีครับ